ลุงป้อมขา แหมเอามือลงเลยนาฬิกาใส่มาหรือเปล่าวันนี้ฮะ
ใส่ใส่
เหรอลุงป้อมอย่าโกรธหนูนะ
เออ
ยืมเพื่อนมาอีกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
แล้วอันที่ลุงป้อมไปตอบนักข่าวว่ายืมเพื่อนมาอันนั้นก็เมากันทั้งเมือง
อันนั้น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 ยืมจริง
อ๋อเหรอคะ
อ่าเพื่อนให้ยืมจริง
เหรอคะ
อ่า
เออลุงป้อมก็มีตังค์ทำไมลุงไม่ซื้อนาฬิกาใส่เองอะ
เพื่อนเขามีมากกับผมนี่เขามีเป็นหมื่นหมื่นล้าน
ค่ะ โอ้เหรอ
เออเขารวย เขารวยเขาก็เอาให้ผมใส่
อ๋อเหรอคะ เหรอคะแล้วประทานโทษเออยืมมาแล้วลุงป้อมคืนเขาไหมคะ
อ่า คืนคืนหมด
อ๋อคืนหมดอ๋อนึกว่ายืมแล้วลืมอะไรอย่างนี้
คืนหมดเพราะเพื่อนนี่รู้จักกันมาตั้งแต่ชั้นประถมอ่ะ
เหรอคะ ค่ะ อืมแล้วเขาซื้อนาฬิกาเขาชอบนาฬิกามากเลยเหรอคะ
เขามีเป็นโอ้หลายพันเรือน
เหรอคะ
นาฬิกาก็เยอะแยะมาก
โอ้เออเขามีตั้งเยอะเขาน่าจะแบ่งมาให้เลยนะไม่ต้องยืมก็ได้นะลุงป้อมว่าไหมคะ
ไม่ว่าผมไม่เอา
เหรอคะค่ะลุงป้อมคะโกรธมาคะมีคนเขาเมาว่าลุงป้อมโกหกเรื่องการยืมนาฬิกาจริงๆแล้วลุงป้อมอ่ะมีเงินมีทองซื้อนาฬิกาเองหนูเห็นบางคนเขาไปเขียนข่าวเขาไม่เชื่อแล้วเขาก็ไปแซวนะเรื่องนาฬิกา
ของใคร โอ้โห ปปชสอบสอบผมไปหมดแล้ว
ค่ะ สอบแล้วก็คือ
สอบไปหมดแล้ว
คือนาฬิกายืมมาจริงๆ
ยืมจริงเขาไปตรวจที่บ้านของ ที่ผมใส่อ่ะ
ค่ะ
ทุกเรือนเลย
เหรอคะ
อ่า
โอ้แล้วเวลาลุงป้อมซื้อเองลุงป้อมก็มีหลักฐานใช่ไหมคะว่าเราซื้ออันนี้ยืม
ผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อนะ
อ๋อเหรออ๋อลุงป้อมไม่ซื้อนาฬิกาใส่เองเลยนะคะ
อ่าไม่ค่อยได้ซื้อ